สวัสดีครับ大家好来来来来我们来学一学这个生词吧มาเรียนคำศัพท์คำนี้กันดีกว่าครับ
สำหรับคำศัพท์คำนี้นะครับ เด็กๆออกเสียงตามเราชื่อหน่อยก็เราชื่อตัว游泳อีกรอบนะครับ游泳เดี๋ยวเรามาดูพินยินกัน e o u อีกครั้งนะครับ e o U เดี๋ยวเรามาดูเสียงวรรณยุกต์กัน โย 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 โยคือเสียงที่เท่าไหร่ เสียงที่สองตี二声นะครับคำแรกโยคำต่อไปหยงหยงมาดูกัน อีองยง อีองยงเดี๋ยวมาดูวรรณยุกต์กันยงหยงหยงหยงอ่าเสียงที่สามตีซานเชิงนะครับสองคำรวมกันก็จะเป็นโยโยงโยโยงมีความหมายว่าว่ายน้ำนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบทดสอบเดี๋ยวเรากลับมาเรียนต่อกันครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กลวิธีเทคนิคการจดจำคำศัพท์คำนี้กันครับโยโยงมาดูคำว่าโยก่อน มีอะไรอยู่ด้านหน้าอ่าเด็กๆจะเห็นขีดสามขีดใช่ไหมหยงก็มีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหมวดนำอักษรภาษาจีนเพียงผ่านผู้สองคำนี้สองคำนี้นะครับก็คือสั้นเตียนสุยสามขีดที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับนอกจากสองคำนี้แล้วถ้าสามขีดที่เกี่ยวข้องกับน้ำซานเตียนสุยนี้ไปอยู่อักษรภาษาจีนตัวไหนก็ช่างส่วนใหญ่แล้วจะมีความหมายเกี่ยวข้องกับน้ำนั่นเองนะครับเหมือนคำว่าโหยวโหยวคำนี้แปลว่าท่องเที่ยวมาจากหลี่โหยวนะครับสมัยก่อนเขาท่องเที่ยวทางเรือก็มีเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นท่องเที่ยวก็จะมีซานเตียนสุยอยู่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับผมส่วนคำว่าหยงหยงคำนี้ตรงตัวหมายถึงการเคลื่อนไหวในน้ำแน่นอนว่ามีซานเตียนสุยสามขีดที่เกี่ยวข้องกับน้ำอยู่ด้วยอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นโหยวหยงจึงมีความหมายว่ากีฬาว่ายน้ำนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบทดสอบเดี๋ยวเรากลับมาเรียนต่อกันครับเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์คำนี้กันอีกครั้งหนึ่งออกเสียงพร้อมกันหน่อยว่ายน้ำภาษาจีนออกเสียงว่าอ่าโหยวโหยงอีกครั้งหนึ่งตามเราชื่อโหยวโหยงโหยวโหยงแปลว่าอะไรเอ่ยบอกหน่อยเร็วว่ายน้ำนั่นเองนะครับโหยวโหยงว่ายน้ำเหินป้างเก่งมากครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์คำต่อไปกันเลยไปกันเลยครับ